เห็นลูกกระรอกบินตกลงมาต่อหน้าต่อตา น่าจะเพิ่งฝึกบินเป็นวันแรก ก็ลองทำการปั๊มหัวใจก่อน ใช้นิ้วแล้วก็กดน้อยๆ คือเขายังมีอาการมีอาการกระตุกนิดๆให้เราเห็นน่าจะจุกอย่างแรง นี่ก็คงจะสลบไปเลยหรือว่า ตายแล้วก็ยังไม่รู้แต่ว่ายังมีอาการกระดิกอยู่น้อยๆ นะก็ลองกดเบาๆกดเบาๆเผื่อว่าจะไปกระตุ้นการทำงานของหัวใจ ให้เขาฟื้นขึ้นมาได้ แต่บางทีนโยมการช่วยชีวิต นะเราพยายามช่วยใครก็ตามทีแล้วถ้าหากว่าช่วยแล้วแต่ก็ยังช่วยไม่ได้ ก็คงต้องวางใจไว้ในฐานะของความเข้าใจที่ว่าทุกชีวิตล้วนมีกรรมเป็นของตัวเอง แต่เราเนี่ยได้พยายามช่วยเขาเต็มที่แล้ว พยายามเต็มที่เต็มกำลังแต่บางคน เราเห็นว่า มีหลายคนที่มีภาพจำของการที่เคยไปช่วยใครสักคนหรือว่าสิ่งมีชีวิตใดๆแต่ปรากฏว่าช่วยไม่ได้ ภาพนั้นเลยกลายมาเป็นภาพจำที่ กลายเป็นแผลในความทรงจำของชีวิต ซึ่งไม่ดีเลย ตั้งจิตไว้ดีๆว่าเราพยายามช่วยของเราเต็มที่แล้ว และหลักการของเรามีหลักการที่ถูกต้องแล้วดีแล้วเหมาะสมแล้ว และถ้าช่วยไม่ได้จริงๆ ก็ต้องทำใจว่าทุกชีวิตมีกรรมเป็นของตัวเอง เราได้ทำแล้วช่วยแล้ว งั้นก็ขอให้ รอตายก็แล้วกันนะแต่ว่ายังไม่มีอาการกระดิกอะไรเลย เด็กๆก็มาดูกันแล้วก็ให้กำลังใจกระรอกบินตัวนี้
รับรองครับว่า จะได้รับทุกคนยกเว้นคนที่ไม่ได้รับนะครับ ถ้าสมมุติว่า แจกเสร็จแล้วหากเหลืออย่างไรนั้นเราจะแจกท่านพระอาจารย์ศักดา รับไปไหมครับ
ครับ
อย่าได้ เอาเอาละวันนี้เลยกับพระ
นะครับตอนนี้ท่านพระอาจารย์ศักดาก็เริ่มไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวจะเป็นแฟนเพจของท่านนะครับ
เลยกับพระเลยกับพระ เออ
ครับ
เออก็พูดไหมก็พระหนึ่งก็พูดแล้วต้องระวังระวังฮะพูดไปพูดมา
ท่านพ่อพระครูสุธรรมาธรเจ้าอาวาสวัดธรรมาภิมุขนะกำลังแจกของที่ระลึกให้กับโยมที่มาตักบาตรทำบุญ
ครับ ครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับ
ครับต่อแถวด้านล่างครับถ้ายัง
เช้านี้ นะเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์
อันใดที่ยังไม่ได้ขึ้นมาด้านบนก็เชิญนะครับมารับวัตถุมงคลจาก
แล้วก็จะมีงานทั้งหมดสี่วัน
ท่านเจ้าอาวาสวัดไร่ป่านะครับท่านพระครูสุธรรมธรได้นะครับเป็นวัตถุมงคลในวันปีใหม่
เป็นการยก ยอดเจดีย์ ยกยอดเจดีย์ขึ้นสู่ นะสู่ยอดแหลมสุดสูงสุดของเจดีย์ทั้งหมดเก้ายอดด้วยกัน
นะครับวันสงกรานต์ของไทย อันใดที่มาจากต่างจังหวัดก็
นะคืนนี้ยอดยกทั้งหมดสามยอดคืนพรุ่งนี้ สองยอดคืนสุด คืนต่อไปสามยอดคืนสุดท้าย
ครับก็ขึ้นมาส่งน้ำพระเสร็จแล้วก็ส่งน้ำพระ
หนึ่งยอด สูงสุด
บูชาพระพุทธลีลาปิดทอง ซึ่งเย็นนี้ประมาณหกโมงเก้านาทีเราก็มีจะยกช่อเจดีย์พระอุโบสถสามช่อนะครับครับก็เรียนเชิญญาติพี่น้องมาร่วม กันยกช่อเจดีย์นะครับอ๋อ
นี่คืออุบายครับนำเก้าอี้มาวางไว้ แล้วก็เดินล้อมเก้าอี้อืมยอดเยี่ยมครับ สุดยอดครับ คือเก้าอี้สามารถเป็น เป็นเครื่องบ่งบอกถึงการมีระเบียบวินัยได้นะครับโดยนำเก้าอี้มาวางไว้
เนี่ยยอดเจดีย์ที่โยมเห็นอยู่ตรงโน้น
เสร็จแล้วญาติโยมก็พากันเดิน
นะก็จะขึ้นไปสู่
ล้อมเก้าอี้
ยอดเจดีย์ทั้งหมดเก้ายอดของวัด
นะครับ นี่ครับขอบคุณครับ
ในช่วงเวลาสี่วันนี้
งานนี้
วันที่สิบสามถึงวันที่สิบหก
ทางเพจของท่าน พระครูนะครับ
ท่านพระครู ศักดาสังฆรัตน์ท่านก็กำลังไลฟ์สดนะครับญาติพี่น้องเจ้ามาริมาร่วม รับวัตถุมงคลจากท่านเจ้าอาวาสวัด
อ่า โบลิ่งนะ
ธรรมาภิมุขวัดไร่ป่าของเรานะครับ
โบลิ่งสวัสดีค่ะ
ก็ขอขอบคุณ
เก่งมากเลย
ญาติพี่น้องทุกท่านนะครับที่ร่วม
ครับ
มาทำบุญในวันนี้แล้วก็มารับวัตถุมงคล
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ญาติโยมทุกท่านมีโอกาส
ฉลองในวันขึ้นปีใหม่ไทยของเราครับทางวัดเราก็จะจัดทุกปีทุกปีนะครับ
นะก็มาร่วมงานบุญได้นะไม่มีมหรสพไม่มีมหรสพลื่นเริงไม่มี
และวันที่สิบหกครับเราจะมีการฉลองพระทราย
ความอึกกระทึกคึกโครมอะไรนะเป็นงานบุญสวดมนต์ธรรมดาธรรมดา
ใช่ไหมครับเขาเรียกพระทรายป่ะ
นะแต่ว่ายอดเจดีย์ของเราเนี่ยก็จะ
หรือแค่ทรายเฉย
ครับเรียกได้ครับ
เป็นยอด ทองเหลืองผสมทองคำ
ครับก็ขณะนี้ท่านจะเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ
นะซึ่งจะถูกยกทั้งหมดสี่วัน นะก็เปิดโอกาสให้โยมญาติโยมมาร่วมอธิษฐานใจมาปิดทอง
ทั้งคน ต่างพื้นที่และคนในพื้นที่ นะครับ
ก็จริงๆก็เป็นอุบายนะโยมเป็นอุบายให้คนมาทำความดีเป็นอุบายให้คนมาคิดดีพูดดีทำดี
ทั้งเขตบริการและนอกเขตบริการทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพอย่าลืมนะว่า
นะยอดเจดีย์ทั้งเก้ายอดก็นำก่อนที่จะขึ้นไปสู่ด้านบนโน้นและเมื่อขึ้นไปแล้วก็จะไม่มีโอกาส
ตอนเย็น หก โมงเย็น นะครับ ยังมีงานนะ
นำลงมาอีกแล้ว ถือว่าสี่วันนี้เป็นวันสำคัญ นะหลวงพ่อก็
ครับอย่าลืมนะครับในในวันนี้ช่วงหกโมงประมาณเก้านาทีหกโมงเก้านาทีนะครับเราจะมียกยอดเจดีย์ของพระอุโบสถหรือโบสถ์นะครับวันนี้เรายกกันสามสามช่อนะครับ
มอบของที่ระลึก นะหลวงพ่อเจ้าวาดก็มอบของที่ระลึกให้กับญาติโยมทุกๆคน
ก็มาร่วมกันนะครับในช่วงประมาณหกโมงเก้านาทีของวันนี้
นะเมื่อเช้าคนก็ตักบาตรทำบุญกันเยอะนะมาตักบาตร นะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคนเวียนมาทั้งวันแบบนี้นะมีคนเวียนมาทั้งวัน
อยู่ด้านล่างมากันครบยังครับขณะนี้ท่านพระคร
แต่อากาศค่อนข้างร้อนจัด
ู นะครับพุทธธรรมทรเจ้าวาดวัดไทยมุกนะครับ
อากาศค่อนข้างร้อนจัดทีเดียว
กำลังแจกพระนะครับ
ก็ระวังเรื่องฮิสโตรกกันหน่อยนะโยมช่วงนี้
ท่านจะได้รับทุกท่านนะครับ
เวลาพอ อาบน้ำแล้วมีข่าวว่าคนอาบน้ำแล้วก็
นะฮะ ยกเว้นท่านที่ได้รับนะฮะท่านก็จะไม่ได้รับนะครับ
เสียชีวิตเลย น้ำลดหัวปุ๊บก็เสียชีวิตน็อกคาที่ตรงนั้นเลยก็
แจกทุกท่านที่มานะฮะ
ต้องระวังเหมือนกันนะโยมนะ ค่อนข้างต้องระวังเยอะทีเดียว
ท่านที่มาก็ไม่สามารถแจกท่านได้นะครับ ขอบคุณครับที่เดินทางมาวัดของเรานะครับจะเดินทางกลับขอให้กลับโดยสวัสดิภาพนะ
คนเยอะนะโยมแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้คือกลับกลับไปก่อนล่วงหน้านี้เยอะ
นะครับถ้า ขาดเหลือยังไงให้บอกนะครับ
เมื่อเช้าคนตักบาตร
ครับ
นะ
ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ถูกวันที่หนึ่ง
ทำบุญเยอะเลย
ครับ เป็นหนึ่งหลายคนเหลือเกินนะช่วงนี้ฮะ ผมรอไม่ไหวครับเพราะว่าทุกคนก็อยากจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะ สำหรับท่านที่ได้รับการแจกพระแล้วถ้ายังไม่ครบอย่างไร ท่านพระครูสังรักษาสุโลขอภาวนาตัวเองรับท่านไป บูชาได้เลย ครับผม ขอโทษครับ
ผอ.สงเคราะห์ปัสนานนท์นะผอ.สงเคราะห์บ้านนี้ก็ดูแลอาตมามายี่สิบกว่าปีแล้วโยมนะบ้านผอ.
ครับ วันนี้ก็ครับก็เป็นเรื่องของความสนุกสนานแต่ว่าเราก็ไม่ได้นะครับยังอยู่ในหลักเกณฑ์นะฮะ
สงเคราะห์ ตั้งแต่รุ่นของแม่ผอ. สงเคราะห์จนตอนนี้ ผอ. ก็
ก็ถือเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ขอบคุณที่ลุงนะ
แต่จะเป็นคนอารมณ์ดีนะโฆษกอารมณ์ดี
ที่เดินทางมาร่วมกันนะฮะแต่เช้านะครับ
อนุโมทนาบุญนะโยมนะช่วงเวลานี้นะ
ทั้งวัดทั้งโรงเรียนนะฮะขอบคุณที่ลุงมากนะครับ
สิบสามถึงสิบหก สิบสามถึงสิบหกเมษายนใครต้องการที่จะมา
ขอบคุณผู้ปกครองนักเรียน จากโพตะเข้
ปิดทอง
แล้วก็ผู้ปกครองนักเรียนจากไร่ป่า
ยอดพระเจดีย์ของอุโบสถวัดธรรมาภิมุขก็มาได้เลยนะโยม
จากคุณชาวบ้านแหลมค้อหนองกงเนินทรายไร่ป่าโพตะเข้กิโลศูนย์
นะทั้งหมดสี่วัน นะอย่าคิดว่าเป็นความงมงายอะไรคิดว่าเป็นอุบายให้เรามาคิดดีพูดดีทำดี
ตาดลุงพล เนินดินแดงสัตว์ใหญ่ใช่
เป็นอุบายของการมาทำจิตของเราให้ดี
นะครับนู่นนะครับตะไผ่เออขอบคุณหมดเลย
นะเป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นเลย
ขอบคุณคุณบุญเรือน คุณเรือนเดี๋ยวนี้เป็นคนสวย ภาษาบ้านเรานะครับ เออขอบคุณครับหมดหรือยังครับด้านล่างหมดยังครับ หมดยังครับ
หมดกันหรือยังครับ
ครับผมยังครับยังครับ
มาเรื่อยๆเลยครับ
อันนี้คุณครูจำเริญนะครูจำเริญก็จะเป็น
หมดยังครับด้านล่างครับ
ประชาสัมพันธ์ของวัด
ยังมีไหมครับท่านที่ยังไม่ได้รับวัตถุมงคล
มีงานอะไรก็ครูจำเริญก็จะดูแลเรื่องการประชาสัมพันธ์การ
ในวันขึ้นปีใหม่นะครับ
รับพระกันหรือยัง
ส่งเสียงออกไปให้สังคมเราได้เห็นว่าวัดมีงานอะไรบ้าง
วันที่สิบสามเมษายน
ครับ
นะแล้วก็บ้านอยู่ติดกับวัดเลยเกษียณแล้วก็อาศัยช่วยวัด นะช่วยงานของวัดตลอดมา
ครับรอครับด้านล่างไปยังครับ เออเราต้องรับสิเออ รดน้ำได้เลยนะครับรดน้ำได้เลยนะครับ นะครับสงน้ำพระนะครับสงน้ำพระนะครับสง สงน้ำพระพุทธได้เลยนะครับได้เลยนะครับ ได้เลยนะครับสงน้ำได้เลยนะครับ นะครับ
โยมใครจะมาวัดมาส่งน้ำพระ
ด้านล่างหมดยังครับ
ก็ได้นะ
ขอเรียนเชิญท่านเพื่อมารับพระนะครับ
นะมาส่งน้ำพระส่งน้ำพ่อแม่ก่อนวันนี้
สำหรับการถวายสังฆทานของเรานะครับก็
แล้วก็ส่งน้ำพระ
เราก็จะมีนะครับให้ทุกท่าน
อนุโมทนาบุญสำหรับงานบุญวันนี้
ที่เดินทางมานะครับหลังจากนี้ไปนะฮะหลังจากหมดเช้านี้ไปแล้ว
ขอให้มีความสุขความเจริญด้วยกันทุกๆคน อันนี้หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะโยมนะหลวงพ่อเจ้าอาวาสพระครูสุธรรมาธรเจ้าคณะตำบลเนินทราย
นะครับทางวัดก็ยังมี นะครับ สิ่งมงคลต่างๆนะครับรอรับนะครับ การมาสักการะบูชา การมาเยี่ยมชม